สวัสดีครับ วันนี้มีรถมานำเสนออีกหนึ่งคันครับผมตัวนี้เป็นKUBOTA B1400 คือ B1400 ครับ ตัวนี้เป็นเก่าญี่ปุ่น มาจากญี่ปุ่นเลยครับ ไม่เคยผ่านการใช้งานในไทยนะครับคันนี้ เดี๋ยวดูสภาพรวมรถคันนี้สภาพ 99% เลยครับ รถสภาพสวยมาก สีเดิมเลยครับ สีเดิมญี่ปุ่นเงาๆแบบนี้เลย ยางหน้าสวยเลยครับ ยางดี4เส้นครับ ยางใหม่4เส้นเลย ยางเดิมๆยางแท้ญี่ปุ่นนะครับนี่ตัวนี้ ยางแท้ญี่ปุ่นครับ รถสภาพสวยๆอย่างนี้เลย ดูเครื่องยนต์ครับ นี่ครับ เครื่องยนต์สวยๆครับใหม่ๆอย่างนี้เลยครับ มีแบตใหม่ครับแบตไม่ใช่แบตใหม่เป็นแบตมือสอง เปลี่ยนเพราะรถมาแบตมันเสีย นี่นะครับ ใช้งานได้ปกติทุกอย่างเลยคันนี้นะสภาพ 99% ครับ รถสวยมากๆครับ ดูน็อตนี่ครับ น็อตนั้นยังใหม่อยู่เลยครับน็อตยังใหม่ไม่เคยแกะแน่นอนครับนี่ ความใหม่ครับดูความใหม่ของเขาครับนี่ ดูเนื้อตัวครับดูหลังเบาะ นี่นะครับ รถสวยๆเลยครับ ใช้งานได้ทุกระบบนะ นี่ครับดูไฟหน้าปัดขึ้นนะครับ ไฟเลี้ยวติดนะครับไฟเลี้ยว ติดจากญี่ปุ่นอย่างนี้มาเลย สภาพเดิมๆสวยๆจากญี่ปุ่นอย่างนี้เลยครับนี่ ตัวนี้ราคาเปิดไว้ ตัวเปล่านะครับ ตัวเปล่า 89,000 บาท 89,000 บาทครับถ้าเอาโรตารี่ด้วยก็ อยู่ที่ เพิ่มอีก10,000ครับ 89,000 บาทครับ รถสวยเลยครับนี่ สีเนียนๆเลยครับ สีเดิมครับไม่ได้ทำนะครับสีเดิมมาจากญี่ปุ่นครับยังมีรอยแต้มสีหัวน็อตมาอยู่เลยครับเนี่ย แต้มสีหัวน็อตยังมีมาอยู่นะครับ สวยๆเลย คนที่หารถไว้ใช้งานนะครับผม ฝากด้วยนะครับฝากคันนี้ไปไว้พิจารณาด้วยครับผม รถสภาพสวยมากครับ คันนี้14แรงม้าเครื่องยนต์3สูบครับ2เพลานะครับ2เพลารถขนาดเล็กครับ14แรงม้าครับ ไว้สำหรับมุดสวน มุดล่องอ้อยอะไรเงี้ยได้หมดเลยครับเนี่ย ท่อสวยๆเลยครับนี่ท่อ สวยๆรถสภาพสวยมากครับคันนี้ ราคาอยู่ที่ 89,000 บาทครับ 89,000 บาท นี่นะครับตัวเปล่านะครับ 89,000 บาทถ้าจะเอาโรตารี่เพิ่มอีก 10,000 บาทครับ ภาพนี้เลย เดี๋ยวฟังเสียงเครื่องยนต์กันครับเดี๋ยวผมตักให้พอรถตัวนี้ก็ เหยียบคลัตช์นะครับแล้วก็เผาหัวนิดนึงครับ เผาหัวแป๊บนึง นี่ครับ เดี๋ยวมันต้องเร่งนิดนึงครับ นี่ เดี๋ยวดูเกียร์ว่างเปล่า นี่ครับ เครื่องยนต์แจ๋วๆเลยครับ เครื่องดีไม่มีไอครับตัวนี้ นี่ครับ เครื่องยนต์ดีเลยครับไม่มีไอแน่นอนเก่าญี่ปุ่นสภาพ 99% ครับคันนี้ กล่องน้ำมีมานะครับนี่น้ำสีเขียวนี้จากญี่ปุ่นเลยนะครับผม เขียวนี่เลย นี่ครับกระป๋องน้ำมีมาให้ครบครับ คันนี้ ระบบไฟติดครบหมดนะครับไฟนงไฟหน้าก็ติด เดี๋ยวนี้เรามาดูไฟหน้านี่ไฟหน้า ไฟหน้านะครับ แป๊บนึงครับ ดูไฟหน้าเดี๋ยว นี่นะครับไฟหน้า นี่ครับไฟหน้าติดไฟเลี้ยวติดแต่ดังครบสูตรนะครับคันนี้ ครับนี่ แต่ดังครบหมดครับตัวนี้จะเป็น 3 เกียร์นะครับ เกียร์นี่เดินหน้า1เดินหน้า2 3ตัวนี้เป็นเกียร์ถอยหลังนะครับตัวนี้เป็น3เกียร์แล้วก็จะมี low high ครับ ตัวนี้เป็น low high ช้าไวแล้วก็ PTO มี3เกียร์ครับตัวนี้เป็น PTO เดี๋ยวผมดับเครื่องก่อน นี่ครับตัวนี้ก็จะเป็น PTO มี3เกียร์แล้วก็ตัวเล็กๆนี่ครับ four wheel หน้าครับเข้า four wheel หน้า นะครับตัวเล็กๆนี้ นี่ครับรถสภาพสวยๆเลยครับนี่ดูน็อต ตัวคันนี้สวยมากครับสภาพ 99% เลยครับนี่ ยางเยิงสวยครับนี่ดูน็อตล้อนี่ครับ รถสวยจริงๆครับคันนี้ราคา 89,000 บาทครับ 89,000 บาทครับ พร้อมใช้เลยครับรถคันนี้เปลี่ยนถ่ายของเหลวแล้วครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้เรียบร้อยแล้วครับ ก็สนใจมาดูรถได้ที่บ้านเขาสามยอดครับอำเภอโคกเจริญจังหวัดลพบุรีครับ เบอร์โทรติดต่อผมก็ 0814936871 ครับ 0630233690 ครับผม ก็ติดต่อลองติดต่อกันเข้ามาดูนะครับ หรือว่าจะมาดูรถจริงมาทดลองขับกันได้นะครับผมจริงๆอยากให้ลูกค้ามาทดลองขับรถด้วยตัวเองครับ เรื่องจัดส่งนี่ผมจะส่งได้หมดครับ เดี๋ยวเรามาคุยกันอีกทีนึงครับ ฝากไว้ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ